เวทมนต์มาทำอะไรคะ อ๋อ มานั่งเล่นชมวิวค่ะยาย อ๋อเหรอคะ หนาวไหมคะ ไม่หนาวค่ะ เวทมนต์มีแต่ร้อนค่ะ แล้วสองคนนี้มาทำอะไรคะ อ๋อ มาเหมือนกันครับเหรอ อ๋อ แสนดี แสนดีกับใครเนี่ย แสนดีกับใครเนี่ย แสนดีกับโจโฉ หาพี่ หาพี่ เล่นกันสองคนพี่น้อง ยายก็ออกมา ตรงกรงแมวใหญ่นะคะ มาดูเด็กๆ โจโฉเนี่ยคุณหมอนัดนะคะ วันที่2 แต่ยายยังมีเงินไม่พร้อมนะคะ ยายก็เลยเลื่อนนัดไปวันที่6 พร้อมกับข้าวหอมนะคะ ข้าวหอมคุณหมอก็นัดกระตุ้นประสาทนะคะ ก็ เขาเรียกว่ากระตุ้นประสาทด้วยการจี้ไฟฟ้าเนาะ ข้าวหอมต้องไปอยู่แล้ว แล้วก็ต้องรับยานะคะ ก็เลย จะเอาโจโฉไปด้วย ก็ต้องดูก่อนว่าวันที่6เนี่ย ยายจะมีสตังค์พร้อมไหมนะคะทุกคน จริงๆเนี่ยมีสตังค์ของโจโฉไว้ แต่ทีนี้เนี่ยตังค์ของโจโฉยายก็ไปซื้อหยูกซื้อยามาเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเด็กๆเป็นหวัดกันนะคะ คนสวยนี่ก็เพิ่งจะกินยาไปเหมือนกันนะคะ ให้กินกระตุ้นภูมิ เพราะว่ามีจาม นะคะ มีจามฟุตฟิตโฟไฟแต่ก็ต้องให้กินนะคะ กลัวว่าถ้าไม่กินเนี่ย จะเป็นหนักแล้วจะยุ่งเลยนะคะ เพราะว่า เวทมนต์เนี่ยเขาเป็นแมวพันธุ์ด้วยนะคะ เป็นอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะ เราก็เลยที่จะต้องป้องกันเขานะคะ ตอนนี้เวทมนต์ก็กินกระตุ้นภูมิอยู่ ก็ต้องให้กินอยู่นะคะทุกคน ไม่ให้กินไม่ได้เลย เป็นหวัดขึ้นมาเนี่ยยายไม่มีตังค์พาไปรักษาแน่ๆ ถ้ายายหันไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันก็จะสะท้อนแสงแล้วก็ มองไม่ค่อยเห็นเด็กเท่าไหร่เนี่ยค่ะ นี่ เห็นไหมคะทุกคน เนี่ยมันย้อนแสงไง มันย้อนแสงแล้วก็ไม่เห็น คนนี้ก็คือออมทรัพย์นะคะ ยายช่วยมานะคะ จาก วัดที่หัวลำโพง พี่น้องกับแม่ของเขาเนี่ยตายทั้งคอกเลย เพราะโดนหมาวัดกัด เหลือเขาคนเดียวนะคะ เหลือเขาคนเดียวแล้วก็โดนกัดที่ประสาทตา นะคะ ทำให้ตาบอดตอนเด็กๆ ยายก็พาไปรักษาจนหายนะคะ จนหายแล้วก็เอามาเลี้ยง นานแล้วค่ะ ออมทรัพย์เนี่ยอยู่กับ แม่มาน่าจะ10กว่าปีได้นะคะ ออมทรัพย์ ออมทรัพย์ โจโฉนะคะ แฮปปี้เนี่ยมันจะมองไม่เห็นไงทุกคนเพราะว่ามันย้อนแสงกัน เนาะ เดี๋ยวจะออกไปถ่ายข้างนอกได้ให้เห็นกันชัดๆนะคะ จะลองเรียกทุกคน ว่าเขาจะมาหายายไหมเด็กๆมันก็อยู่ข้างบนกันอย่างนี้นะคะ เด็กๆนะโจโฉวิ่งมาก่อนเลยได้ยินเสียงยายจ๋า วิ่งมาหายายจ๋าก่อนเลยเด็กๆอยู่ไหนกันมาหายายจ๋าสิ เราถ่ายออกมาแล้วมันก็จะแบบมืดมองไม่เห็นนะคะ มืดมองไม่เห็น คนนี้ค่ะที่เล่าให้ฟังคือออมทรัพย์นะคะขวามือออมทรัพย์ คนนี้ไม่สบายหนักเลยนะคะออมทรัพย์เนี่ยให้กินยาตลอดแล้วก็พ่นยาด้วยแล้วก็ แฮปปี้เช่นกันค่ะแฮปปี้ก็ไม่สบายค่อนข้างหนักเลยนะคะ แต่ก็ เอาอยู่ค่ะตอนนี้เอาอยู่ถ้าตัวไหนที่แบบซึมหรือว่าไม่ไหวจริงๆก็จะพาหาหมอทันทีนะคะทุกคน ถามว่าปัจจัยพอที่จะพาลูกไปหาหมอไหมตอนนี้ก็คือยังนะคะเพราะว่า เราเอายาทั้งหมดเนี่ยเอาเงินทั้งหมดที่เรามีอยู่ตอนนี้ไปซื้อยาเพื่อที่จะรักษาก็ ถ้านับโห เกือบ10ตัวได้ค่ะเกือบ10ตัวได้ที่มีอาการไอจามมีน้ำมูกไหลแล้วก็ให้กินยาแล้วก็กระตุ้นภูมินะคะหนึ่งคนสวยของทุกคนก็ ให้กินกระตุ้นภูมิอยู่นะคะยาตัวอื่นไม่ได้ให้กินเพราะว่ายังไม่มีเขาเรียกว่ายังไม่มีอาการนะคะเราก็ให้กินไม่ได้เนาะเพราะว่าคุณหมอก็แนะนำว่าอย่าให้กินตอนที่เขา ยังไม่มีอาการชัดเจนแต่ให้กินกระตุ้นภูมิได้ทุกอย่างเนี่ยแม่ก็จะปรึกษาคุณหมอนะคะว่าเด็กคนนี้มีอาการอย่างนี้อย่างนี้กินตัวนี้ได้ไหมกินตัวนั้นได้ไหมคุณหมอก็จะแนะนำว่าให้กินตามนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่ายังไม่เกิดอาการแล้วก็ไปกินดัก มันก็จะทำให้เกิดการดื้อยาเกิดขึ้นทีนี้การรักษาเนี่ยมันก็ไม่เป็นไปตามแผนหรือว่ารักษาแล้วเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพประสิทธิผล นะคะแฮปปี้ค่ะ แม่รักแฮปปี้นะคะ แฮปปี้รักแม่ไหมคะค่ะรักค่ะ ขุนทอง ขุนทองแม่เรียกไม่มองเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวไม่รักนะ ขุนทองขี้งอนเป็นแมวขี้งอนเรื่องมากนะคะ เจ้าแสนล้านแสนล้านเนี่ยดื้อมาก แสนล้านนี่ดื้อมากเลยนะคะมีแผลเต็มตัวเพราะกัดกันยายโกนขนค่ะทุกคนยายโกนหางยายโกนก้น ยายทำแผลเองไม่ได้พาไปหาหมอนะคะทำแผลเองฟัดเองสู้เองกับมือ นะคะแสนล้านนั่งอยู่ใกล้ๆกับเวทมนต์นะคะ ขุนทอง คนนี้น้องเงินนะคะน้องเงินน้องเงินที่นั่งข้างๆกับโจโฉ น้องเงิน ออมทรัพย์ค่ะออมทรัพย์ เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆตาบอดจนหายบอดเนี่ยแหละค่ะ พารักษานะคะ พาไปรักษา เหมือนประสาทตาโดนทำลายอะนะคะ เหมือนประสาทตาโดนทำลายทีนี้เราก็เลย ยังเด็กอยู่นะคะมันก็เลยฟื้นฟูได้เร็วก็เลยกลับมามองเห็น เนี่ยแผลเต็มตัวค่ะคนนั้นน่ะ แฮปปี้ก็รักเหลือเกิน เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆแต่ไม่ใช่แม่เขานะคะเลี้ยงเขา ตีเลยเหรอลูกเหรออ๋อมันดื้อมันดื้อ มันดื้อเขารักเขาค่ะจริงๆอ่ะเขาก็จะตีบ้างบางครั้งแต่ว่าเขาก็เลียเนื้อเลียตัวให้กับแสนล้านเพราะเขาเลี้ยงมามีแสนดีกับแสนล้านที่แฮปปี้เลี้ยงมานะคะเป็นลูกของสำลี เป็นลูกของสำลีแต่พอคลอดมาแล้วสำลีไม่เลี้ยงแฮปปี้ก็เป็นคนเลี้ยง ไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะแฮปปี้เลี้ยงลูกลูกของคนอื่น เอาละค่ะทำคลิปสั้นๆพอนะคะ ให้ได้เห็นกันนะคะจบที่คนสวยของเรานะคะ